The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่องช่วงนี้ไปติดตามรับชมกันต่อครับว่าการทำพิธีอัญเชิญพระขึ้นมาจากน้ำจะเป็นอย่างไร
เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาถูกกำหนดให้เป็นวันอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นมาจากน้ำผู้คนนับหมื่นหลั่งไหลความศรัทธามาร่วมพิธีอันเป็นมงคลเต็มสองฝั่งแม่น้ำสาร เมื่อถึงเวลาอันเป็นมงคลสามเณรอนาวินก็เริ่มทำพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นมาจากน้ำ ชายสวมชุดขาวเก้าคนลงไปในน้ำตามเวลาที่กำหนดเพื่ออัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นสู่ฝั่ง ช่วงเวลาที่คนนับหมื่นรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวหลอมรวมหัวใจแห่งความศรัทธาอันบริสุทธิ์เพื่ออัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นมาจากน้ำสามเณรอนาวินก็มีอากัปกิริยาท่าทางเปลี่ยนไปพฤติกรรมคล้ายคนแก่ของสามเณรอนาวินตอนนี้หลายคนเชื่อว่านี่คือปู่บุษราคำหรือปู่ขาวเข้ามาใช้ร่างสามเณรเพื่อกำกับขั้นตอนการอัญเชิญพระพุทธรูปที่ตนเองดูแลมานานนับร้อยปีขึ้นสู่ฝั่งด้วยตนเอง เมื่อขบวนอัญเชิญพระพุทธรูปมาถึงที่วัดศรีทองพัฒนารามพิธีการสมโภชที่ถูกตระเตรียมไว้ก็เริ่มขึ้น ขณะที่ชาวบ้านทยอยนำดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะบูชาพระพุทธรูปด้วยหัวใจที่เปี่ยมปิติแห่งความศรัทธาหญิงคนหนึ่งก็มีอาการเปลี่ยนไป
พญานาคฤาษีมา วิสุทธิเท แต่ท่านนำมาจากบริเวณ
ไม่มีใครรู้ว่าหญิงผู้นี้เป็นอะไรไม่มีใครรู้ว่าหญิงคนนี้คุยอะไรแต่หลายคนเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้หญิงผู้นี้มีพฤติกรรมอย่างที่เห็นนั้นเกิดจากเทวดาอารักษ์หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาใช้ร่างหญิงคนนี้เพื่อมาร่วมยินดีในงานพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปนั่นเอง
ดูจากรูปทรงของพระพุทธรูปแล้วฮะจากผิวแล้วคือดูเก่ามากครับก็ยังไม่ได้ดูชัดเจนเท่าไหร่แต่เห็นก็เก่ามากอยู่
พระพุทธรูปส่วนมากที่หนูมาเห็นนี่เพราะว่าปกติพระพุทธรูปจะมีตัวอักษรใช่ไหมคะจะมีลักษณะตัวอักษรกันแต่ว่าพระพุทธรูปที่เราเห็นคือวันนี้คือไม่มีตัวอักษรแล้วเหมือนกับจมน้ำมานานแล้วจากที่หนูสังเกตดูแล้วก็พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปที่สวยมากแต่เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่ามาจากที่ไหน
ไม่มีพศไม่มีโคตรหลวงปู่ก็ไม่รู้หรอกว่ามาจากไหน
พระพุทธรูปอะไรมาจากไหนสร้างขึ้นในยุคใดขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ประสานงานไปยังสำนักศิลปากรที่เก้าให้เข้ามาทำการตรวจสอบค้นหาคำตอบที่มาของพระพุทธรูปปางมารวิชัยทรงเครื่องกษัตริย์ขนาดหน้าตักกว้าง แปดสิบ เซนติเมตรสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรองค์นี้ ขณะที่ในโลกวิทยาศาสตร์กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบหาที่มาในโลกของความเชื่อกับรู้แล้วว่าพระพุทธรูปที่จมอยู่ใต้น้ำนั้นเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างองค์พระธาตุพนม
อันนี้เราคือเอาทางไสยศาสตร์มาพูดเนาะท่านว่าสร้างระหว่างไทยกับลาวแต่เสียสายมาแต่ลาวคือท่านว่าจะไปสร้างพระธาตุพนมแต่มีโจรมาปล้นก่อนท่านก็เลยสละชีวิตทิ้งพระพุทธรูปลงไว้ยอมเสียสละชีวิตพร้อมกับลูกแก้วที่เราได้มาแล้วก็เอาทองคำทิ้งไว้หนึ่งหาบกับเงินอีกหนึ่งหาบกับดาบของพระเจ้าไสยเสถาท่านพูดอย่างนี้ท่านบอกว่าขอว่าแต่จะแปลงพระพุทธรูปไว้เป็นอย่างดีถึงวันเวลาท่านจะให้แต่ของที่อยู่ใต้น้ำยังมีอีกเยอะเพราะแม่น้ำสารมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยไหนตัวไหนแล้ว
ก็แปลกดีฮะแล้วมีลูกแก้วด้วยที่ไม่เคยเห็นก็อยากพิสูจน์เห็นแล้วรู้สึกศรัทธารู้สึกอยากมากราบไหว้อีก
ค่ะมีความศรัทธามากค่ะดีใจมากมีความศรัทธาว่าเออคนอื่นที่เขาอยู่จังหวัดไกลๆเขายังมาได้เราลองน่าจะลองมาดู
ก็คนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งมีแต่ตอนไปงมดูมันเห็นมาจริงแล้วหลวงปู่ก็เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนตัวของผมก็อยากจะฝากถึงท่านผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าผู้ที่เลื่อมใสนะครับในพระพุทธศาสนาสิ่งทุกอย่างอย่าไปเชื่อคนอื่นขอให้ได้พิสูจน์กับตัวเองจริงหรือไม่ให้ท่านมาเจอกับตัวเองแล้วจะรู้
สิ่งที่เราทำและไม่ได้หวังให้เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตและไม่ได้ให้ใครมาเชื่อคือเราเห็นเราฝันเราเจอคือต้องการที่จะให้ชาวบ้านนำมาปฏิประดิษฐานไว้ที่วัดไม่ได้ให้ข่าวสารอะไรมาแพร่กระจายอย่างนี้เราไม่ได้ทำให้ใครเชื่อเราไม่ได้สร้างภาพเราไม่ได้หาเงินหาอะไรเราก็แค่เห็นก็คือเห็น
ต้องบอกว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับกับเรื่องราวความมหัศจรรย์แบบนี้ช่วงหน้าไปพบกับอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อกับพญานาคหนองแสง
Miracle Wall Wallpaper เสริมสิริมงคล โดยอาจารย์ไว้เปิดดวง พระพิฆเนศปางประทานพร พระพิฆเนศปางดดุเศษองค์เทพแห่งความสำเร็จเสริมครบทุกด้าน สุดพิเศษอาจารย์ไว้จัดทำให้ต่อคนต่อวอลเปเปอร์โดยในวอลเปเปอร์จะสลักชื่อนามสกุล พร้อมด้วยชุดตัวเลขมงคลที่ดูจากวันเดือนปีเกิดของท่าน ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่มีค่าจัดส่ง สนใจติดต่อทาง inbox เพจ Miracle Channel ที วี
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง